รีโมทไหม้ละครหลังข่าวระอุ แอน อั้ม ปรางคิม ศึกนี้เดิมพันใหญ่หลวง กำไรตกที่คนดูจริงๆ สำหรับละครหลังข่าวที่ต่างปล่อยหมัดเด็ดออกมา เคาะลงจอในช่วงครึ่งปีหลัง เพราะถ้าเธอส่งละครแห่งความหวังของสถานีได้ ฉันก็มั่นใจว่าส่งได้เหมือนกัน เริ่มจากวิก3พระราม4 2เรื่อง2รส สืบลับหมอระบาด สิ้นสุดการรอคอยในรอบ 10 ปี การพบกันของณเดชน์คูกิมิยะและคิมเบอร์รี่ ต่อกันที่เกมรักทรยศ ซีรีส์ชื่อดังจากประเทศเกาหลี มารีเมคในเวอร์ชั่นไทยแลนด์ การพบกันของแอนทองประสม ประชันความแซ่บแพท แพทริเซีย ด้านวิกหมอชิตได้ดูกัน 4 วันรวดในละครรักโรแมนติกแห่งปี ลมพัดผ่านดาว นำแสดงโดยอั้มพัชราภา พบกับพระเอกคู่ขวัญตลอดกาล ติ๊กเจษฎาพร และยังมีพระเอกมาแรงของสถานีอย่างเข้มหัสวี ปิดท้ายช่องวัน 31 เตรียมพาคุณออกเดินทาง ร่วมพิสูจน์เส้นทางละครสายโรแมนติกดราม่าสุดเข้มข้น บุหงาส่าหรี เมื่อคว้าพระนางฝีมือคุณภาพ เจด เจตพิพัฒน์ประกบคู่ปรางกัญญ์ณรัณเป็นครั้งแรก และคุณล่ะคะชอบเรื่องไหน เป็นแฟนคลับของใคร ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะคะ